สำหรับเรื่องของบุกคนตัวอย่างวันนี้แต่ความจริงเดิมทีเดียวผมตั้งใจไว้ว่าจะขอจบเรื่องการตายไปสักทีหนึ่งแต่แต่ว่าก็มาคิดดูแล้วถ้าไปจบเพียงแค่ตอนที่ห้าท่านั้งหลายก็เลยก็จะไม่เข้าใจว่าความประสงค์ในการเล่าเรื่องการตายนี่มีประโยชน์อะไรบ้าง ความจริงความประสงค์ในการเล่าเรื่องที่ผมตายมาแล้วถึงห้าตอนความประสงค์ก็มีว่าเพื่อจะให้ท่านได้รับการศึกษาว่าการตายนี่มันตายกันได้จริงๆแล้วก็สำหรับเรื่องการตายเราก็สามารถที่จะระงับทุกขเวทนาได้ด้วยอำนาจของสมถภาวนาและวิปัสนาภาวนา ตอนนี้เป็นผลอันหนึ่งที่มีความต้องการในขั้นสุดท้ายและแต่ถ้าว่าในระยะต้นที่มีความมุ่งหมายก็เพื่อจะแนะนำบรรดาท่านหลายให้รับทราบว่าการเจริญเพื่อกรรมาฐานแม้แต่เพียงตอนต้นคือว่าในตอนต้นนั้นผมเป็นเด็กเป็นเด็กเล็ก แล้วก็พระบรรดาท่านแม่ก็สอนได้เพียงคำว่าพุโทโธคำว่าพุโทโธนี้ดูเหมือนว่าบรรดาท่านที่นักปฏิบัติทั้งหลายบางสายจะมีความรู้สึกว่าต่ำเกินไปเพราะผมเคยได้ยินบางท่านบอกว่าเวลานี้ผมปฏิบัติเลยพุโทโธไปแล้ว สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเหตุหนักใจอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าช่างทนเถอะมันเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ละท่านแต่ละบุคคลจีนั้นในตอนเด็กที่มาบ้นไดน้ท่านแม่ของผมสอนให้คำใช้คำภาวนาว่าพุทโธตอนนั้นก็มนไม่ได้มีความรู้สึกว่าคำภาวนาว่าพุทโธนี้จะดีจะวิเศษอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าท่านแม่ต้องการให้ภาวนาอย่างนั้นแต่ถ้่หากว่าขัดคำสั่งนั่นก็หมายความว่าจะต้องโดนไม่เร็วดังนั้นคำภาวนาตอนนั้นจึงชื่อว่าเป็นภาวนาการไม่เร็วมากกว่าจิตที่จะประกอบไปด้วยศรัทธาอย่างที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติกันเวลานี้ยังไม่มี แล้วต่อมาไม่สมัยเมื่อเวลาใกล้จะตายครั้งที่หนึ่งตอนนี้ร่างกายเต็มไม่ได้ทุกเวทนาอย่างสาหัสเราตอนนี้ท่านนั่งหลผมต้องการสรุปจะให้ท่านหลายท่านหัางหลมีความเข้าใจว่าอริยสัจท,ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชีราพิทุขาความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำพิทุขังเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันหนักอันนี้ผมไม่แปลว่าความตายเป็นทุกข์ถ้ามันตายไปเสียจ,จริงๆมันก็จะสุขจะทุกข์เราก็ไม่รู้นี่ก่อนจะตายนี่มันทุกข์หนักทุกขเวทนาเบียดเบียนอย่างหนักแม้แต่ผ้าน,นุ่งก็ไม่สามารถจะขมดได้ เข็มไข่กรรตไม่ได้ต่อผ้าวางไว้เฉยๆนี่เป็นอันว่าขันห้าหนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์มันเป็นทุกข์จริงๆนี่ทุกเวลานั้นทั้งปวดทั้งเสียดทั้งอืดท่านลองนึกปรับตาดูกันแล้วกันนึกดูว่าการปรวดอาการเสียดอาการอืดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ และปวดจงกระทั่งแม้แต่ผิวหนังผนังท้องไม่สามารถจะขมวดผ้าโนงได้ไม่สามารถจะรักเข้มขัดเบาๆได้ต้องเอาว่าผ้าวางแปะไว้เฉยๆเป็นการป้องกันความอายและในระหว่างนี้เองท่านแม่ของผมก็นำเอาพระพุทธร,รูปองค์ที่ผมรักที่สุด เธอเป็นพระทองคํา <c oughs> พระทองคำนี่ผมรักมากแต่ความจริงจะเป็นทองคำล้วนหรือเป็นสีทองคําก็ใช้ได้เพราะต้องการแต่ว่าพระองค์นั้นเป็นพระทองคําเป็นทองคําแท้เอามาตั้งไว้ความสวยงามของพระเป็นเครื่องจับใจแล้วนะท่านแม่ก็บอกแต่เพียงว่าลูกจงภาวนาไว้ คำว่าพุโทโธให้ภาวนาไว้เมื่อภาวนาแล้วพระจะสามารถทําให้ลูกหายจากทุกขเวทนาคือหายจากการปวดท้องได้เนี่สายความเชื่อตอนนี้ความจริงศรัทธานี่มีประโยชน์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เป็นผู้มีศรัทธาผมก็ภาวนาตั้งใจภาวนาแบบจริงจัง แต่ว่าไม่ได้ภาวนาเพื่อจะเข้าฌานตั้งใจภาวนาให้มันหายเจ็บหายปวดตอนนี้เองขณนะพระอาศัยจิตตั้งใจจิตตั้งเขาไว้แล้วว่าต้องการจะหายเจ็บหายปวดคิดว่าพระนี่จะช่วยให้หายเจ็บหายปวดได้เลยหายจากทุกขเวทนาได้มันเป็นผลพลอยได้สำหรับท่านผู้ฉจลาดที่มีการสอนแบบนั้น แ่าว่าท่านสอนบอกว่าจะให้ไปสวรรค์ปณิพันธ์นมันเสร็จไม่มีทางเพราะเด็กไม่มีความเข้าใจเมื่อภาวน,นาไปภาวน,นาไปไออาการปวดก็คลายตัวไปทีละน้อยๆดน้อย,นอยจนกระทั่งอาการปวดหายไปความจริงมันไม่ได้หายตอนนั้นจิตเป็นสมาธิ นี่ผมอยากจะแนะนําท่านในจุดนี้ว่าร่างกายมันเป็นทุกข์จริงๆในอริยสัจเมื่อท่านฟังเป็นแล้วจงเอาใจเข้าไปจับว่าในจุดนี้ด้วยว่าไอ้การเกิดของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสุขยามที่มีชีวิตอยู่ทรงชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกเพื่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจทุก์จากความปรารถนาไม่สมหวังทุก์จากกิจการงานที่เราจะต้องทํามันทุกไปทุกอย่างและก็ยังแถมทุกจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดให้มันรู้เรื่องได้ด้วยว่าจงจะเจ็บเลยจะปวดเลยนี่มันไม่เคยยอมเป็นอันว่ามันมีทุกจริงคอยจําไว้ด้วยแต่ว่าทุกตอนนี้ถ้าเราสามารถจะ,จะเจริญสมาธิจิตเอากันแบบจริงจังอย่างสมัยผมเป็นเด็กผมไม่ได้อดท่านนะไล่าฟังถึงว่าผลไม่เข้ามาถึง มันนึกไม่ถึงเลยว่าการเจ็บปวดมันจะหายไปได้ในเมื่อจิตเข้าไปจับอารมณ์พระคือภาพของพระเขาจิตจับเฉพาะที่พระอย่างเดียวโดยตั้งใจว่าขอพระพุทขอหลวงพ่อจงทําให้ร่างกายเข้าไปเจ้านี่หายในการเจ็บปวดในใช้คํำพรณนาพุโทโธสักประเดี๋ยวเดียวอารมณ์ก็คลายตัวจากการเจ็บปวดจนทั้งไม่ปวด นี่ที่พูดตอนนี้เพราก็เป็นการต้องการแนะนำท่านว่าการศึกษาในพระกรรมฐานน่ะถ้าเราใช้ตามหลักวิชาเราก็ต้องมาพูดกันว่าจริตมีอะไรบ้างจริตของเราอย่างนี้เราต้องใช้อะไรเป็นเครื่องบังคับด้วยใช้อะไรเป็นเครื่องสนับสนุนเราต้องละนิวรห้า นี่เป็นหลักการแต่ว่าผลในการปฏิบัติเราไม่รู้ไม่ชี้มันเสลยก็ยังได้มันจะมีจริตว่ายัางไงก็ตามจริตอะไรก็ช่างนิวรณ์มันจะมีอะไรก็ช่างไม่สนใจมันเสลยสนใจมันอย่างเดียวว่าคำภาวนาและการพิจารณาที่เราพอใจเท่านี้แหละนิวรณ์มันก็หนีเตลิดเปิดเปลงไปเอง แน่นก็บันดาจริตทั้งหลายก็ไม่ต้องมีความหมายใช้อารมณ์ให้มันจริงมันจังก่อนเจ็บไข้ไม่สบายแต่ว่าเวลานั้นก่อนป่วยไข้ไม่สบายนะผมไม่เป็นเรื่องเลยครับคำว่าไม่เป็นเรื่องกับหมายความจะไปทำสมาธิจิงตั้งเก้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีจะนั่งคัตมาตนั่งสมาธิอะไรไม่มีอผมไม่เคยมี เคยจาได้แต so right ่เพียงว่าผมกลัวผีนี่ท่านแม่ท่านบอกว่าพุทโธเนี่ยกันผีได้ท่านฉลาดสอนนี่ไม่ใช่ไหมความว่าท่านเป็นแม่ผมแล้วก็ท่านยกย่องไม่ใช่อย่างนั้นแต่ท่านมีหลวงพ่อปานเป็นสปอนเซอร์ว่แนะนําท่านหลวงพ่อปานท่านสอนมายังไงท่านก็ว่าไปอย่างนั้นแต่บอกพุทโธในี่กันผีได้ผีกลัวพุทโธเอา เวลาเราจะเดินไปไหนกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีก็กลัวไอ้กลางวันก็ยังกลัวมืองดีเทินเดินไปคนเดียวในเข้าไปในสวนเข้าไปในทุง่งหางบ้านไปนิดหน่อยสึยงอะไรแกลกๆก็กลัวผีก็ต้องภาวนาวพุทโธตอนนั้นเป็นการภาวนาพุทโธกันผีตอนที่ป่วยหนักๆเป็นกภาวการเป็นการภาวนาพุทโธเพื่อให้โรคหาย ความมุ่งหมายไม่ได้คิดว่าจะไปสวรรค์จะไปนิพพานตรงนี้แต่ะท่านหลายต้องการให้ท่านจําไว้ว่าท่านพอใจในกรรมฐานกองไหนที่ท่านรักที่สุดที่สอนกันมาแหมผมอยากจะพูดว่าผมสอนแบบน้ําท่วมทุง่ทงพกบุ้งหลงเหลงสอนกันมา้าจนไม่มีที่จะสอน สำหรับตำรามันก็ไม,ม,ม่มีที่สอนเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยกับสอนกันด่าที่สอนกันไปอย่างนั้นเพื่อความเข้าใจแต่ก็อยากให้ท่านทั้งหลายเลือกว่าตอนไหนไที่ท่านชอบใจเลือกเอาตอนนั้นโดยเฉพาะเท่านี้พอเอารมจับเข้าไว้ให้มีการทรงตัวให้จิตทรงสมาธิไม่ยามที่ไม่ป่วยจิตจะมีความสุข อารมณ์ที่เป็นอกุศลจะเข้าไม่ถึงเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมันจะสามารถระง,งับทุกขเวทนาได้เมื่อทุกขเวทนาระง,งับไปแล้วจิตใจมันก็เต็มไปด้วยความปลดปลงจิตใจก็เต็มไปด้วยความชุ่มชื่นตอนนี้อารมณ์ของสมาธิมันรวมตัวถ้าอารมณ์เป็นอุปจาระสมาธิ เราก็จะเห็นภาพที่พองใสนั่นก็คือภาพของเทวดาบ้างภาพของพรหมบ้างภาพของพระบ้างแต่เรื่องภาพนรกไปเห็นแน่เพราะว่าอารมณ์จิตถ้าเป็นกุศลเสนนแล้วถึงแม้ว่าตอนก่อนเราจะเลวแสนเลวประการใดก็าตามทีที่องค์สมเด็จพระจีนศีทรงตรัสว่าจิตเตสังคิตเถท,ทุกขติปาธิการขา ถ้าจิตเศร้ามองเราก็ไปอบายภูมิจิตเตอสังคินิเทศสุขติปาฏิการขาถ้าติดจิตไม่เศร้ามองมีอารมณ์ผ่องใสคืออารมณ์ใจของเราเกาะกุศลก็ไปสู่สุขตินี่จิตเรามันดวงเดียวมันรับอารมณ์ได้อย่างเดียวถ้าจิตรับอกุศลเข้ามาแล้วกุศลมันก็เข้าไม่ได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าก่อนที่เราจะตายจะสร้างความดีขนาดไหนก็ตามถ้าอารมณ์อกุศลมันเข้าไปเกาะจิตซะก่อนตายแล้วก็ตายไปในในระหว่างที่จิตเกาะในอา,อารมณ์ที่เป็นอกุศล <c oughs> เราก็ไปสู่ไบยภูม <c oughs> ิดูตัวอย่างพระนางนพนางมานิกาเทวีไม่เหสีเข้ามาเจ้าประสิิ์ในที่โกศล เป็นคนดีแสนดีให้ทานเป็นอย่างมากมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยมีความคเคารพในสาม,มีเป็นอย่างมากแต่ว่าเวลาจะตายจิตไปเกาะอ,อารมณ์ที่เกาะเท้าไปกระทบเท้าสามีเขานิดเดียวอารมณ์เศร้าหม,มองตายแล้วต้องประตกไปน,นรก แต่งตัวเป็นนางฟ้าสวยสดงดงามแต่ขาข้างขวาที่สะดุดเท้าสามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันของมนุษย์นี่เป็นเพราะอารมณ์เศร้าหมองมาพ้นเจ็ดวันแล้วเธอก็ไปสู่สวรรค์เั่นดาว,วดึงสเทวโลกเป็นอนุว่าท่านทั้งหลายเวลาที่ปฏิบัติไปกรรมฐานเราไม่ต้องใช้อารมณ์มากก็ได้ ไม่ต้องไปนั่งดูว่าเวลานี้มันมีจริตอะไรแล้วก็นิวรณ์อะไรมันมีแค่ไหนช่างมันไม่ต้องสนใจปากใจว่าเฉพาะแต่คำภาวนาและการพิจารณาในด้านสมถกรรมฐานนวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวมุ่งจิตจับอย่างนั้นให้ตรงเอากันแบบจริงจังวิธีแบบจริงจังนี้ไม่ใช่นั่งมาให้ใจ จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้อารมณ์มันจับไว้โดยเฉพาะจะไปไหนมาไหนอารมณ์จับไว้แบบสบ,สบายๆไม่ใช่ไปเครียดไอแบบเครียดนี่ผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่เคยปฏิบัติเครียดกับใครเขาใช้มัติมาปฏิบาัตาิใช้รมแบบอารมณ์แบบสบายๆให้ทรงอารมณ์ไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่สามารถจะบรรเทาหรือทำลายทุกขเวทนาให้พินาศไปได้โดยเราไม่ยอมสวยทุกขเวทนาเลยในขณะนั้นเลยจุดหนึ่งที่ผมเคยวินิฉัยอยู่เสมอว่าตามแบบท่านบอกว่าคนจะได้มโนมยิทธิคนดีจะได้ทิพยคุยานคนดีต้องใช้กระส,สิงกองนั้นใช้กระสิงกองนี้ แต่เนื้อแท้จริงๆในปัจจุบันนี้แม้แต่เด็กอายุ8ปดขวบเจขวบสิบขวบสามารถได้ทิพย,ย์คุยานแบบแจ่มใสโดยไม่ต้องตั้งท่าต่างๆเธอไม่ได้ทำกระสงกระสินคล้ายภาวนาว่าพุโทโธก็ภาวนาไปจึงกระทายกระทั่งได้มโนโมยิธิก็มีเด็กผู้หญิงเจ็ขวบในปีนี้มาพบกัน เธอภาวนาเพียงแค่พุโทโธดีสี่ห้านาทีเทก็ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเด็กไม่มีนิวรณ์อารมณ์ที่จะต้องฆ่านิวรณ์ไม่มีคือเด็กไม่มีกังวลจะมีกินไม่มีกินเธอไม่รู้คิดว่ามันมีกินเสเรื่อยจะมีใช่หรือไม่มีใช้เธอก็ไม่รู้คิดว่ามันมีใช้เรื่อยเพราะผลที่เพิ่งได้มาจากวิดามันได้ ฉะนั้นการภาวนาของเธอวพุทโธจึงมีผลได้มโนยิทธิในเด็กผู้หญิงสามารถถอดอทิสมาในกายไปในภพต่างๆได้ตามอธัธยาศัยในการไปนี่ก็คือไปจับจุดเอาพระองค์หนึ่งองค์ใดมีพระอยู่หนึ่งองค์พาเที่ยวไปในที่ต่างๆาพูดพูดงตอนนี้ ผมก็รู้สึกเสียดายวิชามโมยิทิเรื่อในปีสอนเก้าสอนคนไม่ได้เยอะได้ง่ายๆแต่ต่อมาภายหลังนี้รู้สึกว่าทำสอนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ถ้าวิชานี้แต่ใครสามารถจะทำได้ซึ่งเป็นวิชารัดผมก็จะดีใจมากแต่เวลานี้ผมก็ไม่สอนแล้วทั้งนี้เพราะไรมันเหนื่อย มันเหนื่อยทั้งกายทั้งคุมก็ทุกคนดีไม่ดีก็แหมมันก็แย่เหมือนกันเส้นด้ายวิชาความรู้ที่พยายามหามาตอนนี้ก็ยังเหลือวิชาความรู้อีกนิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นมโนวิธีพิเศษเหมือนกันแต่นี้เวลาเรียนต้องมีเพื่อนเรียนเพราะว่าถ้าในกอจะไปในขอก็เป็นครูในขอจะไปในกอก็ต้องเป็นครู เรียนหลายๆคนก็ได้แต่ว่ามันไม่สนุกเพราะว่าถ้าทําได้แล้วพอจะไปได้เวลานั่งภาวนาอยู่อย่างนั้นพอจะไปได้ตัวก็ล้มลงล้มลงเหมือนคนหลับแล้วก็ไปได้ตามที่กิตตั้งตั้งใจไว้เดิมนี่มันก็ดีสู้แบบก่อนไม่ได้แบบก่อนพูดกันได้ไปที่ไหนแล้วพบอะไรแล้วคนข้างๆคุยได้ แต่ว,วิชาหลังนี่มันเหมือนกับคนหลับไปซึ่งคนอื่นรับทราบไม่ได้แต่ก็จะลองลองดูจะลองลองดูสักหน่อยเพราะมันไม่เหนื่อยถ้ามีโอกาสมีท่านลองถ้าทําได้ก็เกิดประโยชน์ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยผมต้องการให้ท่านไปเห็นเองได้ด้วยผมไม่อยากจะมานั่งจําจีจําชัย บอกไอ้นนนมีอย่างนนนี่มีอย่างน,น,างนี้ผมก็แยกอยู่คนเดียวท่านก็ปไไม่ได้และบริสุดก็ต้องนั่งสงสัยผมไม่ต้องการให้ท่านสงสัยอันนี้ไว้โอกาสหลังนี้เรามาดูกันต่อไปว่าอารมณ์ของผมหลังจากที่ตายไปแล้วครั้งแรกผมก็สามารถจะใช้มโนมยิธินี่ผมใช้อะไร ตอนนี้ผมมาสรุปให้ท่านคิดให้ฟังให้ฟังว่าผมใช้อะไรมโนวิจิตรผมก็ว่าพุโทโธอย่างเดียวเพราะว่าคุณลุงผู้นั้นท่านบอกว่าหนูถ้าอยากจะมาหาลุงมาะไรหนูก็ภาวนาว่าให้ภา,าวนาว่าพุโทโธจิตถึงจุดนั้นถ้าไม่ได้บอกว่าจิตถึงฌานสมาบัติ บอกว่าถ้ารมจิตทิงจุดนั้นแล้วหนูจะมาได้ทันทีนี่เพราะใสยว่าจิตเคยท่องเที่ยวไปแล้วความเชื่อมั่นมีอยู่ว่าที่นั่นมีจริงถ้ารมทิ้งจุดนั้นมันก็เป็นของไม่ยากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีอารมณ์รักคือรักสิ่งนั้นว่าเราเคยไปแล้วและอยากจะไปหาท่านหลวง เวลาจะไปผมทำยังไงรู้ไหมเรา่นนอนส่งเด็ดเขาไม่นั่งไม่หนึ่งกับใครเขาเราก็นั่งสมาธินั่งประเพียรนั่งกัตาม,มาทำไมเอาเขาไม่ได้เรียนมานี่นอนสบ,บายดีนอนไปลมมันตรงจับคาว่าพุโทโธระยะแรกๆก็ใช้เวลาสักสองสามนาทีก็ไปได้แต่ต่อมาไปสักครั้งสองครั้งเท่านี้พอน,นึกปั๊บไปเลย จิตมันมีการคล่องตัวที่เรียกกันว่านาวสีไปการคล่องตัวนึกเ่ออะไราไปถึงท่านลงทันทีนี่เป็นอันว่าผมคิดว่าที่ท่านสอนว่าต้องใช้กระสิน,ยน,นอย่างนั้นอย่างนี้ในมิสุติมรักท่านใช้คำว่าอาธิกะบุคคลหมายความคนที่เริ่มต้นที่จะพึงปฏิบัติ ต้องใช้กระสินก่อนนั้นกองน,นี้แต่นี้คนที่ทําอย่างนั้นไม่ใช่เริิมตนนี่อย่างผมภาวนามาตั้งแต่เด็กไม่เริิมตน้นคือทั้งนี้ก็หมายถึงว่าถ้าอารมณ์สมาธิเราเข้าถึงจุดนั้นจะใช้กระสินหรือไม่ใช้กระสินก็ตามนี่เด็กสองสามคนที่ผมบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาไหนเด็กผู้ชายเจ็ดขวบหนึ่งคน แล้วก็สิทธิขวบหนึ่งคนสองคนพี่น้องได้ทั้งทิพยคุย,ยานและมนโนมยิธิเธอก็ภาวนาว่าพุโทโธเด็กผู้หญิงอายุเจดปีนั่นก็ภาวนาว่าพุโทโธก็เลยผมเองมีความเข้าใจมานานแล้วว่าเรื่องใช้ทิพยคุยยานก็ดีมนโนยิธิก็ดี จะใช้อะไรก็ได้ถ้าสามารถควบคุมกำลังใจให้เข้าถึงสมาธิจุดนั้นถ้าเข้าถึงจุดสามารถทำได้ถ้าสามารถไปได้นี่จุดหนึ่งที่ต้องการสรุปเพื่อเป็นการแนะนำท่านว่าถ้าจะเอาอะไรก็เอากันจริงจริงจังๆอย่าสักแต่เพียงว่าทำนี่สำหรับเมื่อผมไปได้แล้วอย่างนั้น ความจริงชาญโลกีเนี่ยเรามารู้ก็ตอนเป็นพระชาญโลกีในจะว่าดีก็ไม่เชิงนะครับหลังจากนั้นแล้วมาความเป็นหน่มเกิดขึ้นทั้งที่ผมไปเที่ยวนรกอยู่ได้เสมอเสมอผมก็ยังสร้างความระยำอยู่ตลอดเวลาตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่อารมณ์ของพระอริยเจ้าถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วเขาไม่สร้างความระย อย่างไปช่วยตำรวจประหัสประหารฆ่าคนร้ายแ้ะนอกจากนั้นสิ่งที่บรรดาท่านแม่ก็ดีท่านยายก็ดีที่คิดว่าผมคงจะไม,ไม,ไม่ไม่มีโอกาสบวชกับเขาก็คือตัวที่เรื่องเรื่องที่ผู้หญิงก็มีความเมตตามากบรรดาท่านทั้งหลายท่านสตรีท่านจะมีความเมตตาปราณีจริงๆ คือเรื่องคนรักนี่ไม่ได้จนเลยสมัยนั้น้เรื่องคนรักไม่จนนี่มันเป็นโทษกามเมตอนนี้ที่มันก็จอมจอมชั่วเหมือนกันเนื่องจากจะเห็นเนีว่าเรื่องชาญโลกีถ้่าก่าถึงมารายาทรงได้ดีขนาดไหนก็ตามเมื่ออารมณ์มันปลดจากชาญแล้วมันก็สามารถจะน้อมนําเอาสิ่งที่เป็นอกุศลมาใช้ได้อีก จะสามารถจะทําตนให้ลงนรกก็ได้นั่นทั้งทั้งที่ไปดูนรกมาเกือบทุกวันนะยังสามารถสร้างความชั่วได้ตอนนี้ก็อยากจะเตือนท่านทางไหลว่าท่านทางไหลจงอย่าหลงไหลเรื่องฤทธิ์เตีองเดชให้มากนักอย่าปรารถนาความวิเศษในเรื่องฌานโลกี เพราะว่ามันหนีนรกไปคนมันยังสร้างความชั่วยอยู่ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆก็ควรจะมุ่งเข้าไปตัดสังโยชน์สามรายการท่านมันใช้เวลาน้อยกว่าดีกว่าดีกว่าด้วยคือสามารถตัดสังโยชน์สามรายการได้อบายภูมิทั้งหมดบาปกรรมใ,ใดๆที่เราทำมาแล้วมันก็สลายตัว อ่นนี้สําหรับชาโลกีนี่มันได้ขนาดนั้นยังมัสร้างบาปยิงยิงยิงแต่แต้ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเวลาที่ควบคุมกําลังจิตจะใช้ขึ้นมามาอะไรมันก็ใช้ได้ท,ทันทีนี่เป็นอันว่าเวลาที่จะใช้อารมณ์นี่มันมีความเข้มแข็งมีความชินมีการคล้องตัวสามารถทำรอยทำาลายนิวรณ์ที่จะมากัน้นอารมณ์ ที่จะไม่ทำให้จิตไม่เข้าไปสู่ฌานนี่วน,นไม่สามารถจะมาได้นี่มันใช้ได้เจะเฉพาะกิจเป็นอันุ่าบผลดีน้อยไปอาราสำหรับวันนี้การสรุปวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามาหมดแล้วพรุ่งนี้ฟังกันใหม่